เอาละครับสวัสดีครับกินง่ายอยู่ง่ายกับในแทนนะครับวันนี้ในแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูตามคำขอครับนั่นก็คือหมูกระทะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกหลานเรียกร้องนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีการหมักหมูนุ่มๆและวิธีการทำน้ำจิ้มหมูกระทะแบบง่ายๆด้วยกันนะครับรับรองว่าเมนูนี้ทำไม่ยากแต่อร่อยโดนใจมากแน่นอนครับปะทำด้วยกันดีกว่า วันนี้นะครับผมจะใช้หมู2อกิโลนะครับเอามาสไลด์แบบนี้เลยครับผมให้เหมาะกับการย่างนะครับ2อกิโลจัดไปเอานะครับนี่ก็คือส่วนประกอบที่หมักหมูให้นุ่มกลิ่นหอมและอร่อยนะครับเริ่มต้นที่ผงฟูนะครับ15กรัมลงไปในน้ำเลยครับน้ำนี้150กรัมนะครับคนให้ผงฟูละลายครับของทั้งหมดผมช่างแล้วนะครับผมใช้ตาช่างซันฟอร์ดนะครับเอาละไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ80กรัมตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ80กรัม ตามด้วยแป้งข้าวโพดครับ25กรัมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับ30กรัมแล้วก็ตามด้วยงาขาวนะครับ25กรัมเพิ่มความหอมและความนุ่มให้หมูนะครับผมจะใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ70กรัมนะครับแต่ถ้าหากใครชอบน้ำมันงาก็ใช้น้ำมันงาได้นะครับไปผสมกันดีกว่าทีนี้เราทําการหมักได้เลยครับเริ่มต้นที่ผงฟูผสมน้ํานะครับตอนนี้นะครับเรานวดผงฟูกับหมูก่อนนะครับนวดให้เข้ากันเลยนะครับเอาละครับเมื่อเราคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ หมูของเราก็จะดูดน้ำจนแห้งเหือดแบบนี้นะครับผมหาลวละทีนี้ก็ใส่น้ำตาลนะครับลงไปผิวขาวครับลงไปแป้งข้าวโพดครับลงไปซอสหอยนางรมครับปริมาณทั้งหมดเดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับวันนี้ใช้หมู2กิโลคลุกเคล้าต่อเลยครับผมขยำให้เข้ากันเลยนะครับแป้งข้าวโพดก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทําให้หมูนุ่มนะหาลวละน้ำตาลละลายแล้วครับผม ทีนี้ก็ลงได้เลยกับงาขาวนะครับงาขาวนี่ผมจะยังไม่คั่วนะอ่าไม่ได้ใส่ตรงจิ้มโอเคปิดท้ายนะครับเพิ่มความหอมกับความชุ่มชื้นให้กับหมูนะครับน้ำมันเจียวกระเทียมใข่ชอนน้ำมันงาใส่น้ำมันงาได้นะครับขอใหญ่ทุกคนลองน้ำมันกระเทียมเจียวนะหอมจริงๆนะคุณเวลาย่างอะ่ะหืมกลิ่นหอมน้ำมันกระเทียมเจียวจริงๆเลยเอาละทีนี้ก็ปิดฝาไว้นะครับสักครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่จะนำเข้าตู้เย็นนะเพราะว่าจะให้ผงฟูทำงานนะครับหมูจะได้นุ่มๆ ระหว่างที่เราหมักหมูไว้แล้วนะครับทีนี้มาทาน้ําจิ้มกันเลยครับน้ำจิ้มปิ้งย่างของผมเริ่มต้นที่ซอสพริกสีลาชาสูตรเผ็ดกลางนะครับ1กิโลส่วนเครื่องปรุงรสนะครับเริ่มต้นที่ความเค็มจากเกลือ10กรัมลงไปตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ100กรัมนะครับตามด้วยความหวานจากน้าตาลนะครับ150งกรัมนะครับตามด้วยน้ํากระเทียมดองนะครับ150กรัมเช่นกันครับส่วนความเปรี้ยวนะครับผมจะใช้2อย่างนะครับนี่ก็คือน้ําส้มสายชูนะครับ80กรัม ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับคั้นสดเลยนะฮะ80กรัมคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับคนให้น้ำตาลละลายเลยนะครับเอาละน้ำตาลละลายแล้วครับผมเอาละครับนี่ก็คือส่วนประกอบที่ต้องนําไปปั่นนะครับเริ่มต้นที่รากผักชี50กรัมตัวเนื้อกระเทียมรองนะครับ200กรัมนะครับแล้วก็กระเทียมจีนที่เป็นกระเทียมสดนะครับ200กรัมตามด้วยพริกจินดาแดงนะครับ120กรัมนะครับล้างให้สะอาดนะครับ ทีนี้ก็นําเครื่องทั้งหมดนะครับลงเครื่องปั่นได้เลยครับรากักชีกระเทียมดองนะครับลงไปกระเทียมสดนะครับเป็นกระเทียมจีนนะครับลงไปพริกแดงจินดานะครับลงไปได้เลยครับทีนี้ก็เติมน้าซอสที่เราผสมได้เลยครับอ่าทีนี้ก็ขอตัวไปปั่นสักครู่นะครับเอาละปั่นเรียบร้อยแล้วครับผมว้าวคุณทีนี้ก็โรยงาขาวคั่วนะครับเพิ่มความหอมนะครับคั่วงาขาวสะก่อนนะครับ กลิ่นหอมมากจริงๆครับคุณผู้ชมดูสิครับความเหนียวค่อนกำลังดีเลยนะครับผมเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ต้องซิมเิ็งจังไนเดครับเด้อว่าจะเป็นจังได้คุณรสชาติเข้มข้นมากเลยครับความเผ็ดนี้ถึงใจมากจริงๆสูตรนี้มีความเปรี้ยวแต่หวานไม่มากนะครับสูตรนี้นะครับผมอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงไหแตกเดี๋ยวไปย่างหมูด้วยกันดีกว่าครับเอาละครับหมูเราหมักเสร็จแล้วครับผมหมักข้ามคืนเลยนะครับ หักไปในตู้เย็ยนก่อนครึ่งชั่วโมงและที่เหลือก็แช่ตู้เย็ยนได้เลยนะครับพอข้ามคืนแล้วมาดูกันครับแช่งว้าวหื <c oughs> คุณผู้ชมน่ากินกลิ่นหอมนะฮะกลิ่นหอม,มน้ำกระเทียมอ่ะจัดจานกันดีกว่าครับแล้วก็เติมไข่หนึ่งฟองนะครับ ทีนี้เรามาย่างหมูกระทะด้วยกันครับผมจะดูซิว่ามันจะนุ่มขนาดไหนตอนนี้เด็กๆยังไม่เลิกเรียนนะครับชิมก่อนเอาละสุกแล้วครับผม กลิ่นหอมใช้ได้เลยทีนี้เราก็มาชิมด้วยกันครับผม,มดูสิคุณใช้ได้เลยควันฉุยๆขอผักสักหน่อยอ่าหืมผันปากเลยหมูนุ่มมากหืมการจิ้มก็ได้ดังใจมากจริงๆครับหืม <c oughs> อร่อยใจย,ยังใจถ้าชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะครับนนี้โดนใจเด็กๆแน่นอนอนะ่ะบนอยากกินมานานแล้วนี่ลูกหลานผมนี่ไม่ธรรมดาคุณหมูนุ่มกำลังดีนะฮะไม่ได้ดุ่มจะเละนะครับหมักข้ามคืนเลยนะครับผม ส่วนน้ำจิ้มมันเด็ดมากก็ต้องใจเอาละครับผมเป็นง่ายอยู่ง่ายวันนี้นะครับวันนี้ถือว่าเรามาแชร์วิธีทําน้ําจิ้มนะครับน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับผมหรือว่างานปิ้งย่างต่างๆนะฮะรสชาติอร่อยเข้มข้นได้ดั่งใจถ้าหากบ้านใครมีงานปาร์ตี้นะครับมีคนอยู่หลายๆคนแบบเนี้จัดเลยฮะทํากินเองอร่อยสะอาดจริงๆ ขอผักสักหน่อยผ่านมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นหมูหมกักหรือว่าน้าจิ้มมันนะครับได้ดังใจนะครับผมใครมีเวลาก็อย่าพลาดเมนูนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากันในแทนนะครับผมวันนี้ถ้าเกิดเด็กๆเลิกเรียนก็จะกินหมูย่างเกาหลีกันแล้วครับผม <c oughs> เกาหลีสไตล์ไทย <c oughs> <c oughs> คุณอร่อ <c> ย <oughs> น้องจอยอย่าลืมไปทำกินกันบ้างนะครับอร่อยจริงๆครับัวเจอกันใหม่น,นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเต็มปากเลยครับอืมเพอร์เฟค